โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับ วันนี้เป็นงานหน้าร้านนะ อ่า อันนี้ทำมาหนึ่งเส้นถ้วนนะ งานหน้าร้าน อ่า เป็น เขาเรียกไง สร้อยขั้วจี้เพชรนะ ไม่ยาวนะ ไม่เน้นยาวนะ เน้นใส่แบบ เป็นแบบเต๋อๆหน่อยนะฮะ ตรงตัวสายเนี่ยเป็นทอง เก้าหกห้า นะ ประมาณ สิบสอง กรัม สิบสอง กรัมนิดๆ ตัวขั้วเนี่ยเป็น สิบแปด เค นะ งาน สิบแปด เค เป็น หนักประมาณ ห้า กรัมนิดๆนะ ตัวขั้วรวมกัน รวมกันทั้งหมดอยู่ประมาณ สิบหก กรัมกว่าๆนะ บาทกว่าๆ เพชรเป็น น้ำร้อยนะ เป็น วี วี นะฮะ วี วี เอส นะฮะ แล้วก็น้ำร้อย แล้วก็ไซส์ประมาณเกือบเกือบตัง ศูนย์จุดแปด ใช้ทั้งหมด สี่สิบเก้า เม็ด ใช้ประมาณประมาณ สามสิบสอง ตัง ทั้งหมดประมาณ สามสิบสอง ตัง ไม่เยอะนะ อันนี้เป็นจริงๆที่ร้านมี สาม ไซส์นะ เป็นไซส์ หนึ่ง บาท สอง หมายถึงตัวสายนะ ไซส์ หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาท ตัวส่วนตัวขั้วก็จะใหญ่ตามขนาดของสร้อยนะ คือผมทำมาขั้วที่เพชรทำมา สาม แบบ หนึ่ง ไซส์ หนึ่ง อ่า ไซส์สำหรับ หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาท ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ ทั่วไปนะ เดี๋ยวไปดูใน ใน LINE แอดของร้านนะ ราคาของของเส้นนี้นะ ประมาณเท่าไหร่นะ ก็ จะอันนี้แสดงให้ดู เอามาให้ดูนะ ว่าอย่างนี้เราก็ทำให้ได้นะ หรือท่านท่านจะซื้อเส้นนี้ก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ หรือท่านมีลักษณะแบบนี้มี ยังไง พูดยังไง เดี๋ยวมีสร้อยอยู่แล้ว มีขั้วอยู่แล้ว หรือไม่มีสร้อย มีแต่ขั้วจะให้มาซื้อสร้อยที่ร้านแล้วผมเอามาติดให้ ผมก็ทำให้ได้นะ หรือมีสร้อยอยู่แล้ว อยากจะทำแบบขั้วแบบลักษณะแบบนี้ ที่ไม่ไม่ใช่อันเนี้ย ผมก็เดี๋ยวผมไปหามาให้นะ เอามาทำแบบ จะขนาดจะย่นขนาดลงหรือเพิ่มขนาดผมก็ทำให้ได้นะ หรือจะควบคุมราคาอะไรประมาณเนี้ย เอาคร่าวๆนะว่าเป็นไอเดียแล้วผม จะวาดให้ดูคร่าวๆว่าไอ้งบประมาณที่ท่านว่าเนี่ยมันผมทำได้หน้าตาออกมาเป็นแบบไหน ถ้าโอเค ก็ค่อย ค่อยมาจบดีลกันนะครับ แต่ไอ้แบบนี้มันเป็นลักษณะพื้นฐานที่เขาทำกันนะ มันควรจะต้องไม่ไม่สั้นกว่านี้นะ ถ้าสั้นกว่านี้มันจะดูตลกตลกเขาก็เลยดึงระยะป้องให้มันพอสมควรนะ มีเพชร อะไรแบบนี้ ก็นี่ไซส์เล็ก ใส่ทุกวันโอเคนะ มันไม่ใหญ่ไม่ดูเทอะทะไป หรือ ท่านใดชอบไซส์สองบาทสามบาทใหญ่ๆก็ก็ทำให้ได้เช่นกันนะ ประมาณนี้นะไม่หนักคอ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของของสร้อยเส้นนี้ก็อยู่หลังคลิปนะครับ หรือท่านใดชอบดูภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวก็ เชิญอีกคลิปหนึ่งได้เลยนะครับผม แต่อันนี้เป็นคลิปอธิบายคร่าวๆนะ ว่า เปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ทั้งหมดขอให้ทักเข้ามาคุยกันก่อนนะครับ ยินดีบริการนะเพชรหลุดเพชรอะไรเงี้ยชุบฝังชุบใหม่นะผมก็ยินดีทำให้ได้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานชิ้นนี้นะฮะถ้าท่านใดสนใจนะมีเบอร์โทรศัพท์กับ คิว อาร์ Code ไลน์ แอดนะครับ ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะ ร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับด้วยฝากติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นนะ ช่วงหลังเขาปิดกั้นการมองเห็นนะ ก็ ผมทำงานอะไรเสร็จหรืองาน maketoorder เสร็จผมก็จะเอามาโพสต์ผลงานเรื่อยๆนะครับ ชอบชอบชิ้นไหน อยากให้ทำเหมือนชิ้นไหนหรือชิ้นไหน อยากทำแล้วมัน อยากทักเข้ามาว่าชิ้นนั้นยังมีอยู่หรือไม่ราคาเท่าไหร่นะตอนนั้นนะก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะ ผมก็จะเสนอราคาไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ